เออ แล้วมึงไม่ตีบ้านน่ะ เออ เจริญ ถึงเวลาของพี่แล้วครับ ได้ข่าวว่าอ๋อจอขี่มอไซค์ด้วย เอาเรื่องว่ะ โอ้โห ถ้าแพ้เนี่ยเรียกหมาได้เลย เขาว่าเปลี่ยนบัฟนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน บัฟเป็นไง
これからこのエリアは俺が引き継ぐ。
ลอง warp ลอง warp ก่อน
アレス、行くぞ。
อะโถ ของจริงว่ะ แหม เอ้ย โอ้ เฮ้ย buff สวยมาก เปลี่ยน buff แล้ว ไปได้แล้วพระรูปหล่อ โอ้โห
次元モンスターと俺たちの次元の力の源は
อุ้ย skill เอาเรื่องนะ
同じなんだ。
คุ้มนะเนี่ย
まだわからないのか。
เออตายแล้วศพแรก ไม่สวยแล้ว
弱者が次元の力をコントロールするなんて
โอ้โหบัฟแดงโดนอีก
そもそも無理な話。
มานี่กู เพื่อนมันนี่
An enemy has been defeated.
ขยันไง เห็นสกินใหม่ไม่ได้เลยพะทอ พี่ก็มีบัฟแดงอ่ะน้อง
力がみなぎってくるような感じ。
เอาหรือน้องจะเอาอ่ะ น้องจะเอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะ ก็นึกว่าจะเจ๋งพะทอ ก็มาดิครับน้องๆ
行け。
โอ้ยอ่า เฮ้ยเฮ้ยมีว่ะ มีว่ะ มีโจรว่ะ เอา เอาหน่อยไหมล่ะ อันติยังรอ แตกไปโธ่ มังกรมังกรไม่เอาแล้วกู โอ้โห โอ้โห ใจนะใจเราไปอยู่ตรงนู้นแล้วนะ
行け、アレス。
แบทแมนนี่เดินว่อนเลยว่ะ เฮ้ย มาอีกแล้วว่ะเพื่อน เฮ้ย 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 ยังไง เฮ้ย
あの女二人は
เรียบร้อยกู
モンスターも片付け。
แข็งไปก่อน แข็งไปก่อน ก็มาดิครับ สวนนะครับ จังหวะเนี้ย สวนนะครับ โอ้ ของจริง มาดิ ปาดไปอีกทีนึงอะสิโธ่ ยาก จับตัวพี่อะน้อง พี่อยู่มาแล้วเจ็ดปี มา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 
行け、アレス。
ก็มาดิครับ กูก็นึกมึงจะเจ๋ง เออ เจริญเถอะ ตายเลยว่ะ ไม่มีสมัยว่ะ
アレス、みんなやっちまえ。
ก็มาดิครับ ขอที เออ แจ๋วต้องงาน
行け、アレス。
これからこのエリアは俺が引き継
มาอีกแล้วมาอีกแล้วอเลเตอร์มาอีกแล้ว
ぐ。アレス、行くぞ。
ดีดนิ้วด้วยนะ กลับบ้านไม่ได้ต้องดีดนิ้วนิดนิ้วเคล็ดแล้วนะเนี่ย
行け、アレス。
มาดิเพื่อนก็มาดิโอ้ตายอะไรวะ เฮ้ย
このエリアにある次元の力は
ไม่เป็นไรคนเรามันผิดพลาดกันได้
全て俺がいただく。
เขาเรียกว่าหมาหยอกไก่เมื่อกี้ ไอ้เพนนี่ผมว่าถ้าเราฆ่ามันได้นี่คือจบเลยนะเนี่ย
力がみなぎってくる。
ไปแล้วผมอะผมไปแล้วครับ บ้านมันแตกนะบ้านมันแตกนะไม่กลับอะ
行け、
มาแลกไปงั้นแลกก็ได้
アレス。これからこのエリアは俺が引き継ぐ。
ต้องหนีบัฟแดงเอาไม่ได้
余裕だ。
หนีไม่ได้เอาดิหนีไม่ได้ก็ต้องสู้ดิเออแจ๋วเพื่อนเรียบร้อย เฮ้ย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 บัฟฟ้าเว้ยเฮ้ย
すべて俺がいただく。
เออดูมัน
アレス、みんなやっちまえ。
มาดิเฮ้ยชัดดาวเลยเหรอตัวนั้นมันเอาเอาเราขนาดนั้นเลยเหรอ พอแล้วพอแล้วกลับบ้านนี่คือเหยาซอกทอ โดนไปยังอะบัฟ
あの女二人は
ช่วยกันยิงสิเพื่อนเออ
こんな数の次元モンスターも片付けられる。
ได้ป้อมแล้ว หนีโว้ย หนีโว้ย เฮ้ย อ้าวสวยยิบหาย โอ้ตายแล้ว ไม่เห็นเพนว่ะ ยิงดิสวนดิเออโถโอข้างซ้ายอ่ะใจหรือปอดวะ ใจอ่ะผมอยู่กับเพื่อนแล้วนะเว้ยใจผมไปฆ่าแล้วนะเว้ยแต่ไม่ได้ว่ะ
これからこのエリアは俺が引き継ぐ。
มันไม่ถูกต้อง โอ้ยกูไม่ไหวเหมือนกัน
アレス、
มาเด
みんなやっちまえ。
ไวโอเกิดแล้วนะครับ
行け、アレス。
เอามาเด โถ ผมว่าเพนอยู่เอ้ยเพนตายนี่หว่า เจริญเถอะมึงอ่ะโอ้เอาแต่กู ดึงมาดิแจ๋ว ยิงดิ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 เออ ต้องงั้นต้องงั้นยิงยิงอีก ยิงยิงผู้รูปรอ นั่นแหละยิงทีนึงเดินไปยิงดิเออ เอายะเอายะเอายะใส่กันอีกยะใส่กันอีกยะมาเอาก็เอาไม่มีถอยนะ
行け、アレス。
余裕だ。
โอ้ เอามันเพื่อน กูสังเวยให้มึงละ ทีเดียว เออ ต้องงั้น จบ จริงๆเนี่ยผมจะฆ่ามันสิบยี่สิบตัวก็ได้นะเว้ย แต่ว่าอยากให้สกอร์สวยต้องเจ็ดว่ะ จี จี ดับเบิลยู พี เรียบร้อย ปากดีใส่เขาด้วยนะ ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วอ่ะ มาห้าเขาก็ตบเรียบอ่ะ เออ แล้วมึงไม่ตีบ้านอ่ะ เออ เจริญ ต้องอย่างนั้นเพื่อน จบแล้วนะครับ กับการ review skin นาคอสแบบ HIGHLIGHT เต็มๆ